เชียงคาน-ในเวียง ติดท็อปร้อยแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนโลก
โดยคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพท.ถึงผลการจัดอันดับ หนึ่งร้อย แหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลกนะคะ หรือว่า Top หนึ่งร้อย โดยผลการจัดอันดับประจำปี หกสาม เทศบาลตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย และตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ทั้งสองแหล่งนี้นะคะ ได้ผ่านเกณฑ์คัดเลือกได้รับการจัดอันดับบรรจุให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Top หนึ่งร้อย เป็นครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งผลส่งผลดีให้ประเทศไทยได้สร้างการรับรู้ในแบรนด์หรือว่าชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวรอง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะได้รู้จักแล้วก็เข้าสู่รายชื่อการเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางระดับคุณภาพค่ะ
สำหรับการจัดอันดับท็อป หนึ่งร้อย หรือ Sustainable Destination Top หนึ่งร้อย นะครับ เป็นอันดับที่มอบให้แก่แหล่งท่องเที่ยวที่มีความพร้อมในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จัดโดยหน่วยงานระดับโลกครับ Green Destinations Foundation ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ร่วมกับคณะผู้จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ไอ ที บี นะครับ หรือว่า International Tourism Board นะครับ กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี โดยอพท.จะนำความสำเร็จครั้งนี้เป็นต้นแบบขยายผลไปยังแหล่งแหล่งแหล่งท่องเที่ยวอื่น ที่ดูแลรับผิดชอบมาพัฒนาก่อน เสนอเข้าสู่การจัดอันดับท็อป หนึ่งร้อย อย่างน้อยปีละ หนึ่ง แห่งครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองพื้นที่นี้นะคะ ก็ได้พัฒนาโดยใช้เกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือว่าเขาเรียกกันว่า จี เอส ที ซี นะคะ เป็นเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก ก็เข้าไปพัฒนาแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีนะคะ ทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนและภาคเอกชนให้เป็นไปตามเกณฑ์การตัดสินแหล่งท่องเที่ยว แบ่งเป็นคะแนนจากการดำเนินการตามเกณฑ์บังคับ สามสิบ ข้อนะคะ อย่างเช่น ต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยว ต้องสามารถบอกเล่าถึงเรื่องราว ที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ที่จะต้องการพัฒนา แสดงถึงการใช้นวัตกรรม หรือว่าการนำนวัตกรรมหรือแนวทางปฏิบัติที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยมาปรับใช้ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน เป็นกรณีศึกษาที่ดีให้แหล่งท่องเที่ยวอื่นได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ต่อได้นั่นเองค่ะ
ทั้งนี้ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับก็คือได้สร้างการรับรู้ในแบรนด์ หรือชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวรอง นักท่องเที่ยวต่างชาติจะได้รู้จักและเข้าสู่รายชื่อการเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางระดับคุณภาพครับ